ติดตามความรู้รีวิว ดี ไอ วาย ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
รีวิวเปลี่ยนช่อง ยู เอส บี นะครับด้านหลัง ตอนนี้ผมอยู่ใน Yaris ativ Premium Luxury นะครับ ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังที่ ติดรถมานะครับ หรือให้มาจะเป็น ช่อง ยู เอส บี แบบนี้ นะครับ ซึ่ง จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า มันจะเป็นช่อง ยู เอส บี ที่เป็น สองจุดหนึ่ง แอมป์เนาะ เวลาเราชาร์จโทรศัพท์มันก็จะไม่เป็นการชาร์จด่วนนะครับ คือชาร์จช้านั่นเองนะครับ เราก็เลยมาหาวิธีเปลี่ยนกันเพื่อให้การชาร์จมันชาร์จได้เร็วขึ้น นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธียังไง คอยชมนะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีก่อนก็คือ ตัว ยู เอส บี แบบ Type C นะครับ ที่เราจะเอามาเปลี่ยนนะครับ เปิดฝา ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับ ตัวของที่ติดรถเลยนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ แต่จะเป็น Type C ทั้งสองอันเนาะ นะครับ Type C ทั้งสองอัน ความแตกต่างของมันก็คือตรงฝาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยฝานะ มันจะไม่เป็นสปริงเนาะเราจะต้องปิดเปิดเองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของติดรถเนาะ มันจะเป็น แบบสปริงครับเนี่ยเป็นแบบสปริง นะครับ ก็อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ข้อดีข้อเสียก็แล้วแต่เนาะ ไม่ ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะติดตั้งแบบไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ ส่วน part number เดี๋ยวผมจะ ลงไปในกระทู้นะครับผม รอติดตามครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะแกะตัวนี้นะครับ ตัวแผงแอร์ ด้านหลัง นะครับ ใครที่ ใส่ตัวพรม สาม ดี หก ดี ห้า ดี อะไรไว้ก็ เอามันออกก่อนนะครับ มันจะได้แกะง่ายๆนะครับ ก็แกะเวลาแกะตัวนี้นะครับ ก็ทำการงัดเลยนะครับ ดึงเลย มันจะเป็นกิ๊บล็อกครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ ดันออกมานะครับ ด้านล่าง ก็งัดออกมา งานออกมามันก็จะหลุดนะครับแบบนี้เนาะ ก็ระวัง มันจะมีปลั๊ก นะครับ ติดผมเอาละ ก็จะมีปลั๊กนะครับ ตัวปลั๊กของ ยู เอส บี นี่แหละ ก็ถอดออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลั๊กนี้เนาะเนี่ยมันจะมีปลั๊กอยู่ด้านหลังพอถอดปลั๊กออกก็ออกมาเป็นแบบนี้ละ แค่นี้เองง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัวนี้แทนนะครับเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนเข้าไปนะครับปลั๊กมันก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับผม ปลั๊กก็เป็นปลั๊ก ตรงรุ่นนะครับ เหมือนกัน ผมลองเสียบก่อน เราก็จะทดสอบก่อนว่ามันตรงรุ่นจริงไหม อ่านี่นะครับ เสียบแล้วแล้วเดี๋ยว ไปทดสอบไฟก่อนว่าใช้งานได้จริงไหม อ่ะมาดูครับเรา ทดสอบเสียบสายนะครับก็เสียบได้พอดีเป๊ะเลย นะครับไม่ต้องตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเวลาเราเสียบสายนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับเห็นไหมครับ จะมีไฟเนาะ บอกสถานะว่าเออใช้ได้นะครับเราก็สามารถใช้สาย Type C สองหัวแบบนี้ เสียบชาร์จนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบว่าชาร์จแล้ว การชาร์จจะ ได้ไฟ กี่วัตต์นะครับเดี๋ยวลองดูนะ จากการทดสอบนะครับจะเป็นชาร์จด่วนนะครับผม ผมทดสอบในโทรศัพท์ Samsung Note สิบ นะครับ Plus นะครับ ผมจะเสียบนะครับปุ๊บ จะขึ้นให้เห็นไหมเนี่ย มันไม่เห็นว่าเป็นชาร์จด่วนอ่ะ จะดูได้ยังไงว่าเป็นชาร์จด่วน นี่นี่นี่เห็นไหมหน้าจอเห็นไหมครับ เขียนไว้ว่าการชาร์จด่วนสามสิบเอ็ดนาทีก่อนเต็ม โอเคนะครับ นะเราก็ได้ ยู เอส บี Type C แบบชาร์จด่วนสองช่องในรถแล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่ออะไรนะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าการประกอบเข้า ของตัว กับ ด้านหลังของแอร์นะครับมีวิธียังไงนะเดี๋ยวตามไปดูอีกทีนึงนะครับ วิธีการ แกะนะครับในตัว ยู เอส บี ของเก่าเนาะ อ่าจะเป็นลักษณะ ผมจะเห็นไหมอ่ะ เห็นยากนะ กิ๊บ ตัวตัวล็อกนะครับเนี่ยตรงจุดเนี่ยสีดำๆเนี่ยนะครับ สองจุดหนึ่ง สอง นะครับก็คือตรงบริเวณนี้หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็ข้างบนก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมันจะเป็นแบบนี้เนาะ <coughs> ก็ทำการกดครับ นี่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 อย่างนี้นะครับนะเนี่ยตัวนี้ สองตัว บนล่างเลยนะครับ กดมาลงไปแล้วก็ดึงออกด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าจะดึงออกยังไงนะครับ นะก็ใช้ไขควงนะครับ ดัน กิ๊บอย่างที่ผมชี้ให้ดูนี่นะครับด้านบนนะครับออกแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ดันนะครับแล้วก็ดันมันออกไปข้างหน้านะครับ ผมทำมือเดียวไม่ได้นะเดี๋ยว ถ่ายวิดีโออีกทีนึงนะครับ พอเราดันกิ๊บหลุดแล้วนะครับข้างล่างกับข้างบนเห็นไหมครับก็จะดึงออกมาข้างหน้านะครับไม่ได้ถอยหลังนะดึงออกมาข้างหน้ามันก็จะหลุดแล้วเห็นไหมครับนะ อย่างที่ผมบอกตัวนี้มันจะเป็นสปริงเนาะ เดี๋ยววิธีใส่กลับเดี๋ยวตามดูนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยเมื่อเราถอดเมื่อกี้แล้วนะครับนะ เวลาใส่เราก็ใส่ไปด้านหน้าเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยก็ดันเข้าไปครับ มันก็จะลงล็อกปุ๊บ นะครับลงล็อกเรียบร้อย เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ ได้ ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ได้ไฟแสดงสถานะแต่ว่า ฝาเปิดตรงนี้เห็นไหมครับมันไม่ได้เป็นสปริงแล้ว มันก็จะเปิดไปแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันใช้งานก็สามารถปิดได้ปกติ นะครับ ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรเนาะ ตามนี้ เสียบปลั๊ก ประกอบกับแค่นั้นครับเสร็จง่ายๆแค่นี้เองเราก็จะได้ ยู เอส บี Type C สองช่องนะครับแต่มันจะเป็น ยู เอส บี Type C สองช่องเลยนะครับเป็นชาร์จด่วนสองช่องเนาะ ประกอบเสร็จก็ ใช้ได้ครับเรียบร้อยการประกอบก็คือประกอบ ดันกริปเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ จากการประกอบเสร็จนะครับเราก็ เวลาประกอบแล้วก็ดันไปนะครับให้มันลง กิฟล็อกแค่นั้นเองนะครับนะ แอร์ก็ ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วน เราก็มาดูว่านี่เห็นไหมครับมันจะมีสถานะ ว่าพร้อมใช้ก็คือ มีไฟติด ตลอดนะครับ เพราะนั้นใช้ได้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น ครับ เสียบปลั๊กเดิมได้เลยเห็นไหมครับเวลาปิด ไม่ใช้งานก็ปิดแค่นี้เอง ครับขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.